หะดีษบทนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนผู้ชายคนหนึ่งเกี่ยวกับบทดุอา หะดีษบทนี้รายงานจากท่านตอริกอัลอัชญะอี ได้กล่าวว่ากานัรรจุลุ อิซาอัสลามะอัลละมะฮุนนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัสศอลาตะซุมมะอัมเราะฮูอัยยะดะอูบิฮาอุลาอินกาลิมาต นะครับผู้ชายคนนี้เข้ารับอิสลามและท่านนบีก็สอนการละหมาดให้กับเขาและท่านนบีก็สั่งให้เขาขอถ้อยคำเหล่านี้ในละหมาดหมายถึงว่าขอจะในละหมาดหรือนอกละหมาดนะครับก็คือให้เขาขอดุอาบทนี้อัลลอฮุมมักฟิรลีวัรฮัมนีวะฮดีนีวะอาฟินีวะรซุกนีนะครับเป็นการขอพร5ประการ อัลลอฮุมมักฟิรลีวัรฮัมนีวะฮดีนีวะอาฟินีวะรซุกนี หมายถึงว่าโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้อภัยโทษให้กับฉันได้เมตตาแก่ฉันได้ให้ทางนำแก่ฉันได้ ให้ฉันเนี่ยปลอดภัยทั้งโลกนี้และก็โลกหน้าแล้วก็ได้โปรดประทานริสกีให้กับฉันเป็นบทขอพร5ประการนะครับเราจะกล่าวในละหมาดหรือเราจะกล่าวนอกละหมาดสามารถปฏิบัติได้นะครับเมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนผู้ชายคนนี้นะครับและก็ท่านนบีก็ได้สอนดุอาบทนี้ให้กับผู้ชายคนนี้นะครับในเรื่องของการละหมาดด้วยนะครับแล้วก็บทดุอาด้วย